สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้สวยๆครับมาชี้เป้ากันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้รายละเอียดเป็นรถตู้หัวจรวดนะครับนะเป็นตัวตาเหยี่ยวครับ คันนี้เป็นช่วงยาวนะครับก็ รถเป็นรถปี 1997 ครับ รายละเอียดเครื่องยนต์คันนี้เป็นตัว 3L ดีเซลนะครับนะเครื่องยนต์เจ้าของบอกว่ายังใช้งานได้ปกติครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้แอร์เย็นทั้งหน้าหลังครับ ใช้งานขับรถทางไกลนี่ได้สบายครับนะวิ่ง ปกติเลยครับนะ รถพร้อมโอนครับเอกสารครบภาษีคันนี้เจ้าของบอกขาด1ปีครับยังสามารถต่อได้นะครับนะ ไม่เกิน3ปีครับ ใครสนใจก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูนะครับนะเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับรถคันนี้อยู่อำเภอเมืองครับสุพรรณบุรีนะครับ ก็ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาทสนใจยังไงก็ลองติดต่อไปได้ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ ตรงมุมล่างขวามือครับมีลูกศรชี้ลงเล็กๆครับตรงนั้นก็กดเข้าไปครับก็จะเจอรายละเอียด ช่องทางการติดต่อนะครับนะเข้าไปใน Facebook เลยครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ